สวัสดีครับ ผมหนุ่ยโซ่ตายครับ มีเพื่อนๆหลายคนถามว่ารถผมทำอะไรมาบ้าง ทำไมมันวิ่งได้250บวกนะครับ อันนี้ก็จะมาตอบเลย นี่นะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ให้ดูเลย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร มีท่อใบเดียว ท่อ 2.5 มีไส้ในครับ ท่อปลายยาว โยชิมุระ แล้วก็ใส่ quickshifter ครับ แล้วก็กรองทำเอง ทำให้มันโล่งกว่าเดิม รีวิวไง ก็ถามมาเยอะ ทำไมรถวิ่งได้250บวก พี่ทำอะไรมาบ้าง ก็เลยบอกเลยวันนี้ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงๆ เก่าด้วยรถ วิ่ง ครับ คนที่ พูดว่ารถผมวิ่งได้230เอง นะครับ ก็ต้องถาม กลับคืนว่าคุณเกียร์6อ่ะ คุณเคยขับรอบตัดหรือยัง ถ้ายังไม่ถึงรอบตัดแสดงว่ามันยังไปได้อีก แต่คุณอ่ะ ไม่เคยวิ่งถึงรอบตัดไง มันแรงกันทุกคันแหละครับ รถ ขอแค่ใจถึงก็พอละ แต่ ไม่แนะนำให้ซิ่งมากนะครับ ผมก็วิ่งแค่อยากรู้ว่ามันวิ่งได้เท่าไหร่เท่านั้นแหละ เกียร์6ผมรอบตัดได้สูงสุด256ครับ รอบมันตัดก่อน แล้วก็ลืมบอกไว้ว่ามันสเตอร์ผมเพิ่มขึ้นเป็น2เพิ่มอีก2ฟันนะครับ เพิ่มจากเดิมอะเพิ่มเป็น2ฟัน แล้วก็รอบต้นมันจะวิ่งดีขึ้น ถ้าสเตอร์เดิมน่าจะได้26ครับ ครับ แค่นี้นะครับ มีแค่นี้